สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ดิฉันมีชื่อว่านางสาวธนชยาพรชัยสิงหาน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบสองเลขที่ยี่สิบสองค่ะ ในวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการวิเคราะห์และวิจารณ์ตัวละครในเรื่องของรักแรกพบค่ะ โดยจะมีตัวละครหลักๆ ให้ได้วิเคราะห์กันอยู่ ห้า ตัวละครด้วยกันนะคะ โดยจะมีแม่ของเจน เจน บุ๊ก ตั้ม กัน ซึ่งเราได้รับมอบหมายให้วิเคราะห์ตัวละครที่มีชื่อว่ากันค่ะ แต่ก่อนจะไปวิเคราะห์กัน เรามาฟังเรื่องย่อของรักแรกพบก่อนนะคะ เผื่อที่ใครยังไม่ได้ไปดูเรื่องเต็มค่ะ เจนและบุ๊กเนี่ยเป็นคู่รักในวัยเรียนค่ะ โดยที่เจนเนี่ยเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่มากพอจากผู้คนเป็นแม่นะคะ จนมาวันหนึ่งในคืนวันสงกรานต์ค่ะ โดยที่แม่ของเจนเนี่ยไม่อยู่บ้าน ซึ่งเจนเนี่ยก็ชวนบุ๊กมาที่บ้านค่ะ จนสุดท้ายก็มีความสัมพันธ์ที่เกินเลยกันเกินไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งท้องค่ะ ฝ่ายของเพื่อนเจนเนี่ยนะคะก็ยุยงให้เอาเด็กออกนะคะ โดยทางตัวเจนนะคะได้ตัดสินใจกินยาขับเลือดออกจนหมดจนทำให้ตัวเองเสียชีวิตลงค่ะ แล้วเจนเนี่ยนะคะก็ได้ลงไปชดใช้กรรมในนรกต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านของบุ๊กนะคะก็ได้ยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำไปค่ะ แล้วก็ได้ทำความดีชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองก่อไว้ในอดีตด้วย หลังจากที่ฟังเนื้อเรื่องย่อกันจบไปแล้วนะคะ ท่านใดอยากจะรับชมตัวเต็มทางเราได้ทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังลักษณะนิสัยของตัวละครที่มีชื่อกันกันค่ะ โดยพื้นฐานตัวละครของกันแล้วนะคะ กันเป็นคนที่รักเพื่อนห่วงเพื่อน แล้วก็คอยชี้แนะเพื่อนในเรื่องต่างๆ แต่ว่าความหวังดีของกันเนี่ยนะคะ ยังเป็นการชี้แนะในเรื่องที่ผิดๆอยู่ค่ะ เช่นการยุยงให้บุ๊กไปมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยกับเจนนะคะ จากที่ฟังการวิเคราะห์นิสัยตัวละครของกันในเรื่องของรักแรกพบนะคะ พบว่าคำพูดของเพื่อนมีผลต่อการตัดสินใจค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังจนจบด้วยนะคะ หากมีเรื่องสงสัยทางเราได้มีช่องทางการติดต่อให้ได้ติดต่อมาสอบถามกันได้ที่ข้างล่างเลยนะคะ